สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net นะครับ คลิปนี้มีอะไรดีๆ มานำเสนอ มาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงวิธีการยกเลิกโปรแบบต่ออายุอัตโนมัติของ True Move กันครับสำหรับท่านที่สมัครโปรแบบต่ออายุอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็น หก รอบหรือ หก เดือน สิบสอง รอบหรือ สิบสอง เดือนนะครับ วิธีการกดยกเลิกด้วยตัวเองก็จะมี สอง แบบนะครับ คือ กดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม กดโทรออก รหัสนี้จะเป็นการยกเลิกโปรเน็ตแบบต่ออายุอัตโนมัติที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ อีกวิธีการหนึ่งคือกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง ดอกจัน ตามด้วยรหัสที่เราเคยกดสมัครโปรเน็ต กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ รหัสดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จำรหัสในการกดสมัครแพ็กเกจเดิมได้ จากประสบการณ์การใช้งานที่ผ่านมานะครับ วิธีการกดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม บางครั้งไม่ได้ผลนะครับ ปัญหาที่เจอจากการใช้รหัสดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยมกดโทรออกก็คือ เมื่อกดรหัสไปแล้วได้รับข้อความตอบกลับมา ว่าไม่มีแพ็กเกจแบบต่ออายุอัตโนมัติ เหลืออยู่แล้ว แต่ว่าพอเราเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ ก็จะถูกต่ออายุอัตโนมัติไปเลยสำหรับวิธีที่สอง การกดดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง ดอกจัน ตามด้วยรหัสเดิมที่เราเคยกดสมัครแพ็กเกจ กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก วิธีการนี้ค่อนข้างจะได้ผลกว่าการกดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ แต่ปัญหาจะอยู่ที่เราจำรหัสเดิมที่เรากดสมัครไว้ไม่ได้ อันนี้ปัญหาหลักเลยนะ ทั้งสองวิธีการนี้ให้ผลได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ การโทร หนึ่งสองสี่สอง โทรหา True Move Call Center ครับ เพื่อให้ทางพนักงานยกเลิกให้เรา จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ วิธีการโทรหา True Move Call Center หนึ่งสองสี่สอง วิธีการนี้เป็นวิธีการยกเลิกโปรเน็ตแบบต่ออายุอัตโนมัติได้ผลที่สุดนะครับสำหรับวิธีการโทร หนึ่งสองสี่สอง ยังไงให้ได้คุยกับทางพนักงานโดยตรง ผมได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาวิธีการยกเลิกโปรเน็ตแบบต่ออายุอัตโนมัติของค่าย True Move นะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ